ทันทีครับ
เรื่องของการยื่นซักฟอกเนี่ยนะคะมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านของคุณรังสิมันต์โรมที่ออกมายืนยันว่าไม่เคยปิดกั้นพรรคเพื่อไทยเรื่องของการคุยกันเรื่องของปมซักฟอกไม่ต้องรอไปถึงมกราคมปีหน้าค่ะบอกอย่างนั้นพร้อมกับบอกว่าพรรคประชาชนตรวจสอบธรรมนัสตามลำพังแล้วก็เลิกใช้คำว่าฝ่ายค้ำค่ะนี่ดูจะเป็นคำคุ้นๆกันนะในช่วงเวลานี้นายรังสิมันต์โรมรองหัวหน้าพรรคประชาชนนะคะได้กล่าวถึงกรณีที่นายวิสุทธิ์ชัยนรุนรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้ข่าวเรื่องเตรียมเจรจากับพรรคประชาชนเกี่ยวกับความร่วมมือยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนายรังสิมันต์บอกว่ายินดีพูดคุยอยู่แล้วไม่เคยปิดกั้นพรรคเพื่อไทยทุกอย่างต้องวางแผนต้องคุยกรอบใหญ่กันจะส่งใครมาเจรจาไม่ติดถ้ามันจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจอาจเป็นช่วงที่เราจะเห็นความชัดเจนอยู่แล้วว่าเรื่องแก้รัฐธรรมนูญไปได้แค่ไหนดังนั้นมันแทบไม่ต้องรอถึงมกราคมหกเก้าเลยด้วยซ้ำก็สามารถรู้ได้ว่าความจริงใจของรัฐบาลเป็นอย่างไรบ้างอีกเรื่องก็คือการทุจริตคอร์รัปชันความเกี่ยวพันของบุคคลต่างๆที่เกี่ยวพันกับทุนสีเทาสแกมเมอร์ก็อยู่ในวิสัยที่จะต้องพิจารณาซักฟอกด้วยภาพรวมต้องพิจารณาหลายองค์ประกอบทางด้านเนื้อหาหรือยุทธศาสตร์การพูดคุยอย่างเป็นทางการควรทำอย่างยิ่ง ผู้สื่อข่าวถามบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะขยาดและกล้ายื่นซักฟอกจริงๆหรือไม่เพราะรัฐมนตรีบางคนอย่างเช่นตัวของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและบุคคลแวดล้อมการทำงานที่ผ่านมาคาบเกี่ยวต่อเนื่องมาจากรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนื้อหาอภิปรายอาจเชื่อมโยงไปถึงกันนายรังสิมันต์บอกว่าไม่อยากทำนายเพราะว่ารอบที่แล้วเพื่อไทยก็โดนหนักโดยเฉพาะในรายของนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดพรรคเพื่อไทยที่โดนแฉกลางสภาว่าขออยู่พรรคกล้าทำหรือไม่ตนก็ไม่ทราบความสัมพันธ์หรือความซับซ้อนอะไรต่างๆถามว่ายังเหลือเยื่อใยไหมตอบไม่ได้ต้องถามเพื่อไทยซึ่งกลายเป็นว่าพรรคประชาชนมีบทบาทหลักในการวิจารณ์ร้อยเอกธรรมนัสดูเหมือนว่ากลายเป็นว่าตอนนี้พรรคเราทำหน้าที่ตรวจสอบค่อนข้างลำพังโดยตรวจสอบในส่วนอื่นๆของพรรคภูมิใจไทยก็ตรวจสอบไม่ว่าการที่นายกรัฐมนตรีไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องของสแกมเมอร์ได้อย่างเป็นรูปธรรมและยังไม่เห็นสัญญาณที่ชัดเจนและที่มีคำกล่าวว่าฝ่ายค้ำคือฝ่ายหรือฝ่ายอะไรมันก็แค่วาทกรรมดิสเครดิตพรรคประชาชนแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงเลยนายรังสิมันต์ยังบอกต่อว่าขณะนี้ยังไม่ได้มีการตั้งธงจะเปิดอภิปรายหรือไม่หรือถ้ามีจะซักฟอกแบบรายบุคคลหรือทั้งคณะยังไม่ได้ปิดกั้นแนวทางยินดีที่จะรับฟังพูดคุยทุกรูปแบบ เมื่อถามว่าเห็นบรรดานักวิเคราะห์แซวพรรคประชาชนจะซักฟอกแต่ร้อยเอกธรรมนัสเป็นหลักและปล่อยผีอนุทินนายกรัฐมนตรีคุณรังสิมันต์บอกไม่เป็นความจริงแน่นอนที่เราเริ่มต้นที่ร้อยเอกธรรมนัสก็คือการตีเข้ากล่องหัวใจของปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยถ้าสมมุติว่าเราอยากจะปล่อยรัฐบาลนี้จริงๆเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องทำหน้าที่ขนาดนี้ตอนนี้เราก็เห็นความเชื่อมโยงเยอะแยะมากมาย นายวรภัคธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังถึงขนาดลาออกก็เป็นแค่เพียงต้องการกดดันพรรคประชาชนต้องการสร้างภาพให้ดูเหมือนว่าเราไม่ทำงานจริงจังทั้งๆที่ถ้าเอางานมาว่ากันพรรคไหนกันแน่ที่ทำงานไม่จริงจังบางพรรคมีที่นั่งพอๆกับพรรคประชาชนเลยก็ยังงงอยู่ว่าทำไมพรรคเราถูกกล่าวหาหลายๆอย่างถ้าดูกันในแง่การทำงานเราทำงานเต็มที่ยกตัวอย่างในเรื่องหวยล่าสุดพรรคเราก็เปิดประเด็นถ้าเป็นสึนามิพรรคประชาชนสร้างคลื่นมาหลายระลอกแล้วผมว่าต้องเลิกถามพรรคประชาชนว่าเมื่อไหร่จะเลิกเป็นฝ่ายค้ำแต่ต้องถามพรรคอื่นว่าเมื่อไหร่จะเลิกค้ำเสียทีมากกว่าคนที่ค้ำไม่ใช่พรรคประชาชนแน่นอน
ส่วนเรื่องความคืบหน้าในการ